ไปงานแต่งที่ชัยภูมิ 3 วัน 2 คืนถือโอกาสได้ไปเที่ยวด้วย เราไปถึงชัยภูมิก็เย็นแล้วค่ะ เราแวะกินข้าวอยู่ที่ลานระเบียงไร่ระเบียงนาบรรยากาศดีกับข้าวอร่อยกินข้าวเสร็จเดินทางต่อมาถึงโรงแรมก็มืดเลยค่ะ ขับรถหลายชั่วโมงมาก โรงแรมเล็กๆ แต่สะดวกกับวีลแชร์มากๆเราพักอยู่ที่ตัวเมืองชัยภูมิตื่นเช้ามาแต่งตัวเสร็จพร้อมที่จะไปเที่ยวกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องแวะกินส้มตำเห็นเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยมากไก่ย่างนี่คือ
มาก
the best แล้วก็ต้มแซ่บเนื้อนี่คืออร่อยมาก แล้วก็ตำแตง แล้วก็ลาบหมูคือแบบอร่อยมาก ส้มตำนี่น้ำแบบนัวๆมากๆ พูดแล้วก็อยากกินอีก กินเสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะคะ เรามาเที่ยวที่มอหินขาวนะคะ เป็นครั้งแรกที่อ้อมได้มาเที่ยวชัยภูมิตื่นเต้นมากๆ ธรรมชาติสองข้างทางคือสวยมากๆ ไม่อยากละสายตาเลยคือสดชื่นสุดๆเลยค่ะ
เราก็มาถึงมอหินขาวแล้วนะคะ แต่ว่าทางปั่นวีลแชร์คือยากมาก ไหนๆเราก็มาถึงแล้วเราก็ต้องใจสู้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่มีหินตั้งอยู่สวยๆให้เราได้ชมค่ะ ที่นี่สวยมากแล้วก็เงียบสงบแล้วก็ธรรมชาติสุดๆค่ะ เสียดายไม่ได้ไปน้ำตกตาดโตนแล้วก็ผาหัวนาคค่ะ เพราะว่าเวลาเราไม่พอชมเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับเพราะต้องเตรียมตัวไปงานแต่งต่อค่ะ
มาถึงงานแต่งตื่นเต้นคนเยอะมาก อ้อมใส่ชุดธรรมดาเจ้าบ่าวเจ้าสาวหล่อมาก ขอให้รักกันตลอดไปนะคะ งานจบกลับห้องตื่นเช้ามาเช็คเอาท์แล้วก็แวะเที่ยวตามทางเรื่อยๆ แล้วก็แวะไหว้ศาลเจ้าพ่อพญาแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชัยภูมิค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยปางกู่เป็นปางเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็เดินทางมาถึงโคราชค่ะ ขอพรย่าโมอ้อมเคยมาที่นี่หนึ่งครั้งนานมากแล้ว ได้กลับมาอีกครั้งรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เป็นอนุสาวรีย์คู่บ้านคู่เมืองของโคราช ขอพรให้ตัวเองและคนรอบข้างสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ลงเจ้าลิฟต์ตัวนี้ โชคดีที่มีเจ้าลิฟต์ตัวนี้พาขึ้นพาลงไม่อย่างนั้นก็ได้แต่ขอพรอยู่ด้านล่างเดินทางมาถึงครึ่งวันเหนื่อยๆยังไม่ได้กินอะไรเลย
ค่ะ
แวะร้านอเมซอนซื้อขนมเค้กกล้วยหอมผสมวิปครีมหวานอร่อย แล้วก็ตบท้ายด้วยชาเขียวมัทฉะดื่มให้ชื่นใจ แล้วก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็เดินทางต่อมาที่เขาใหญ่ครั้งที่แล้วเราเดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ครั้งเที่ยง
แต่ครั้งนี้ไม่ผิดแน่นอนเราไปถึงที่นั่นพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ เราก็ปั่นรถกินลมชมวิวบรรยากาศดีมากฟินสุดๆเลยค่ะ แฟนก็นอนรอที่รถเหมือนเดิมเลยค่ะ ครั้งนี้เห็นพี่เขาเอานกมาโชว์ด้วยมีแต่นกสวยๆทั้งนั้นเลย ไปงานแต่งครั้งนี้ได้กินได้เที่ยวหลายที่เลยค่ะ จบทริปนี้อย่าง happy ending ค่ะ